เวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องกระสินอีกวันหนึ่งเมื่อวันวันนี้ได้พูดลักษณะกระสินที่เราเจริญกระสินแล้วก็สามารถทำตนให้เป็นพระอรหันได้โดยเอาตัวอย่างพระลูกชายในช่างทอง ซึ่งเป็นสิ์ขงพระสารีบุตรต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เจริญกสิณแล้วก็ใช้อำนาจพระพุทธปฏิหารช่วยสงเคราะห์ให้ท่านได้เป็นพระอาหารหันต์ความจริงแบบฉบับนี้ต้องถือเป็นต้นแบบสำหรับเราเราพุทธบริษัท ซึ่งเกิดมารุ่นหลังก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเราหวังผลในความดีก็จะต้องลอกแบบความดีของท่านไว้ใครท่านทำความดีมาอย่างไรแล้วจึงได้ดีแบบนั้นต้องถือแบบนั้นเป็นสำคัญการปฏิบัติเพืก่กรรมาฐานก็ดี เพ่าจะทำงานทางโลกก็ดีเพืปฏิบัติตนในขั้นกามาวาจรสวรรค์หรือขั้นพรหมก็ดีขึ้นอยู่กับกำลังใจกำลังใจมีความสำคัญนี่เป็การหนึ่งก็ต้องอาใัยปัญญาเป็นเครื่องประกอบเมื่อมีกำลังใจแล้วก็มีปัญญาแล้วต้องมีสติสัมปชัญญะควบไว้เสมอ วิธีปฏิบัติก็ควรจะลอกแบบพระลูกชายในช่างทองไม่ใช่แต่เฉพาะกระสินอย่างเดียววิธีปฏิบัติอย่างอื่นแม้กระมาทานกองอื่นก็เช่นเดียวกันตามปกติเขาปฏิบัติกันอย่างนี้ตามแบบฉบับของพระลูกชายในช่างทองนั่นองค์สมเด็จพระพักควันทรงแนะนำ ให้ใช้ทาฌานถึงฌานสี่แล้วก็มาจิตทรงฌานสี่แล้วก็ใช้อารมณ์นั้นพิจารณาในอริยสัจคือขันห้าเทียบกับดอกบัวอันนี้ก็น่าจะจำเอาไปคิดตามสำหรับท่านที่ถึงฌานสี่นี่ความจริงถ้าใช้กำลังฌานสี่โดยเฉพาะ ข้าไปควบคุมอารมณ์จิตการทำลายกิเลสเป็นของไม่ยากนี่สำหรับพวกเราถ้าจะปฏิบัติสมมติว่าถ้าหากว่าจะเราเราจะใช้อารมณ์ไม่ถึงฌานสี่อันนี้ผมขอพูดว่าเพราะว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกันบางท่านก็ทำจิตเข้าถึงฌานสี่ได้โดยง่าย บางท่านมีอารมณ์เข้าไม่สามารถจะเข้าถึงฌานสีได้ท่านนี้เพราะว่าความจริงใจอ่อนไปเราก็เริ่มใช้กันแต่เริ่มต้นก็นได้แต่ถ้าว่ากำลังใจที่่งใช้มีอยู่จุดหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือจงเห็นว่าชีวิตในร่างกายไม่มีความหมาย ตัวนี้ต้องคิดไว้เสมอจึงคิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่จะทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณในวันนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตัดสินพระทยัยว่าเราจะนั่งอยู่จงตรงนี้จึงกว่าจะได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าหากว่ายังไม่บรรลุอภิเศษสมาสัมโพธิญาณคือเป็นพระรหั์เพียงใดเนื้อเลือดและเนื้อของเราจะแห้งไปก็าตามทีหรือว่าชีวิตตินสีของเราจะสลายไปก็าตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้กำลังใจจุดนี้และท่านทั้งหลายที่จะทำให้ท่านเข้าถึงมรรคเข้าถึงผล ถ้ากำลังใจของเราไม่สามารถจะทำได้อย่างนี้คำว่ามรคลชาตินี้ไม่ปรากฏมาคุยกันถึงวิธีปฏิบัติสมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่ทำจิตทั้งชานสี่ก่อนเพราะว่าแนวการสอนของเราคราวนี้เป็นการสอนด้านขั้นสุขวิปัสสโก นิน้าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกนี่ถ้าเราจะโมปล้ำเอาฌานสีกันสำหรับบางท่านก็รู้สึกว่าง่ายแต่บางท่านก็ยากเอาอยู่นั่นก็ไม่แน่นักสมมติว่ากำลังใจของเราไม่เข้มแข็งพอที่จะรวบรวมกำลังสมาธิเข้าถึงถึงฌานสี่ได้โดยรวดเร็ว ต่ความจริงเรื่องการทำจิตให้เข้าถึงชาญนสี่นี่เป็นของไม่ยากถ้ามีความเข้มแข็งของใจถ้าจิตของเรามีครบอารณ์ในอิทธิบาทสีเือหนึ่งฉันทะมีความรักหรือความพอใจในอารมณ์นั้นสมมติว่าเราใช้กระสินเป็นอารมณ์ เรื่องความพอใจนี่ลองคิดถึงอารมณ์ความเป็นหนุ่มเป็นสาวสาวรักหนุ่มหนุหน่มรักสาวมีความคิดถึงกันอยู่ตลอดวันเนื้อหาขณะใดที่ยังมีความรู้สึกอยู่ใจใจมันอดนึกถึงกันไม่ได้เนอนฉันทะาในการไปพิสปฏิบัติเพื่อมรักผลก็เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจของเรานี้เราจะนึกถึงกสิงกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะใจเราก็พยายามคิดคิดถึงกสิงกองนั้นรูปรักษณะของกสิงกองนั้นอยู่แบบเดียวกับหนุ่มรักสาวสาว,สาวรักหนุ่มอย่างนี้อารมณ์ก็อย่าทรงตัวภายในะไม่ช้าเรารักใครเมื่อคิดถึงคนรัก ทั้งทั้งที่เรามองไม่เห็นหน้าไกลกันแสงไกลแล้วก็สามารถจะวาดภาพด้วยความรู้สึกของใจว่าคนรักของเรามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงผิวพรรณแบบไหนแม้แต่การเยื่องลกลในบางขณะเราก็จำได้เพราะความรักไม่เกิดสำหรับการเจริญพระกรรมฐานทุกองก็เหมือนกัน ถ้าเราเราต้องเราต้องการฌานสมาบัติหรือว่าต้องการตัดทั้งยชน์ก็ใช่อารมณ์เหมือนกับเรารักชายรักชายรักสาวสาวรักหน่มหนุ่มรักสาวทำจิตใจฝังจิตฝังใจจดจ่ออยู่ในสภาวะอย่างนั้นก็มาถานกองนั้นนั้นจิตมันก็ทรงตัวเป็นมีอารมณ์เป็นฌานทำให้ฌานสีนี่ ถ้าต้องมีฉันทะคือมีความใจความพอใจแบบนี้ด้วยการในสองวิริยะเราจะต้องเพียรต่อสู้กับอารมณ์ของนิวรณ์เพื่ออารมณ์จิตฟุ้งซ่านที่ไม่เอาทานมันคิดนอกโลกนอกรอยในต้องตัดพยายามต่อสู้กับมันในเรื่องจิตที่นอกโลกนอกรูก,กนอกทางนี้ และนอฤรเินอรอยเป็นของธรรมดาเพราะว่าเป็นกำหเป็นการกลับใจจากอารมณ์ความเพียคาที่ติดอยู่ในกิเลสจะถอนจากกิเลสเนี่ยมันถอนยากเพราะมันติดอยู่นานแต่ถึง้งอะไรก็ดีองค์สมเด็จพระวิิตรมานก็ส่งกัดว่าวิเดเยนะทุกขมเจติบุคคลจะโล่งทุกได้เพราะความเพียร ยากแสนยากเท่าไร่เพียนพยายามคำ้ำเข้าเราไม่เขาก็สามารถจะคลายได้โดยไม่ช้าจิตตะสนใจจดจ่ออยู่ในเหตุนั้นไม่คลายรวมความว่าภาพกรสินเนกรรมฐานกองใดก็ตามที่เราพึงปฏิบัติเอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอวิมังสาใช้ปัญญายใคร่ครวญ ว่าที่เราใจจดจ่อแล้วทำแบบนี้มันถูกต้องตามแบบตามแผนที่ท่านปฏิบัติได้มันแล้วหรืออย่างกำลังใจสี่ประการนี้แต่ท่านถ้าทรงอยู่กับบุคคลใดบุคคลนั้นจะบรรลุอรหัตผลได้โดยไม่ช้าแม้จะทำงานทางโลกก็ตาม ปฏิบัติทางธรรมก็ตามได้ผลดีทุกอย่างย่อมจะสำเร็จผลได้ทุกราการไม่มีอะไรขัดข้องเรื่องการปฏิบัตินี้ถ้าที่ผมเคยเล่าให้ฟังมันก็เป็นของไม่ยากถ้าเรามีกำลังสี่ปลังใจสี่ปการครบถ้วนต้องจำให้ดีนะว่าจิตของเราจะต้องจดจ่ออยู่เสมอชั้นทะความพอใจ นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่กินอยู่คุยอยู่จิตนึกถึงภาพกะสินด้วยความพอใจแล้วพยายามต่อต้านอารมณ์ฟุ้งซ่านเอาใจจับภาพนั้นให้ทรงตัวใช้ปัญญาพิจารณาว่ากะสินกองที่เราทำมันถูกต้องหรือไม่แต่นี้แต่หากว่าเราจะฝึกตั้งแต่ระยะตน หมายความยังไม่จับอาร,รมณ์ชานสีแต่ว่าใช่ที่บาทสีนี่มีผลวิธีปฏิบัติของท่านสุขวิปัสสโกเขาทำกันอย่างนี้เวลาเริ่มต้นจับภาพกระสินพอจิตสบายจำได้บ้างไม่ได้บ้างแั้นหลังจากนั้นก็จิตมาไข้ครวนขันห้าคือร่างกาย เห็นว่าร่างกายนี้มันมีสภาพเป็นทุกข์มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนแก่ไปในท่ามกลางในช่วงที่ทรงชีวิตอยู่ก็มีความลำบากด้วยการงานกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอดใจมีความขัดข้องในทรัพย์สินขัดข้องกับอารมณ์ที่เราไม่พึงปรารถนา มีความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาเบียดเบียนในที่สุดมันก็าตายภาวะทั้งหลายที่เราสร้างขึ้นมาตายแล้วหมดสภาพมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราถ้าเราจะเกิดอย่างนี้กันต่อไปมันก็ไม่มีผลสมเด็จพระทศพลทรงสาบโยหหาที่ได้หาทางเป็นเครื่องพน ให้พ้นจากความทุกข์ที่มีความเกิดเป็นเบื้องหน้าขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันห้าอย่างนี้ถ้ามีอยู่เพียงใดมันก็ต้องเป็นความทุกข์อยู่เราหนีความทุกข์ไม่ได้ถ้าเกิดได้มันก็แก่ได้มันก็ป่วยไข้ไม่สมบายกายไม่สมบายใจได้มันก็ตายได้ก็พัดพร่เจ้าของนักของชอบใจได้ ถ้าหากเราไม่เกิดที่อย่างเดียวคำว่าไม่เกิดไม่ความว่าไม่เกิดเป็นคนไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เกิดเป็นสุรกายไม่เกิดเป็นสัตว์ปรชานไม่เกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นพรหมสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพานสํ่หรับพระนิพพานเขาทำยังไง พระนิพพานชื่อว่าเป็นแดนอมตะไม่มีการเคลื่อนไม่มีคำว่าทุกข์เพราะดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งเอกนตะบรมสุขมีสุขอย่างเดียวหาความทุกข์เจือปนไม่ได้สมเด็จไปจอมไตรทรงตัดว่าถ้าเราจะไปพนิพพานเราก็ควานหาเหตุของความทุกข์เรารู้แล้วว่าเกิดมันเป็นทุกข์ ถ้าไม่ทำลายทุกต้องทำลายเหตุเม่อก,การดับไฟถ้าเราดับที่เปลวมันก็ไม่บีผลที่นั้นจงหาว่าทุกมันมาจากไหนเราก็จะมองเห็นได้ว่าทุกมาจากความอยากคนที่เป็นโสดปรารถนาความทุกข์ให้มันมากขึ้นเป็นโสดนะั้มันก็มีทุกขเหมือนกัน ทุกข์เพราะความหิวทุกเพราะความกระหายทุกข์เพราะความป่วยไข้ไม่สบายทุกเพราะความแก่แต่ถ้าว่าทุกข์มันอย่างน้อยไปอยากจะแต่งงานให้มันหมดทุกข์ความจริงการมีคู่ครองนะชาวบ้านเขามีทุกข์ให้เห็นแต่เรากับคุยวีเห็นวีความเห็นตรงกันข้ามว่ามีคค,มมคู่ครองมันมีความสุข นั่งดูคนที่ก็แต่งงานเขาต้องทะเลาะกันก็ต้องเพิ่มเวลากิจการงานมาหากินแล้วก็นอกจากนั้นถ้ามีลูกมีเต้าออกมามันก็แสนจะลำบากแทนที่ตนจะเป็นสุขมีลูกมาลูกมันก็ทวงสุขมีแต่ทุกข์มองดูกันไปถ้าลูกดีก็ยังพอทำเนาถ้าลูกไปย่ำก็ไปกันใหญ่ เป็นอันว่าทุกมาจากความอยากคืออยากได้สิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารเป็นปัจจัยของความเกิดคือหนึ่งอยากมีคู่ครองสองอยากมีลกูกอยากมีหลานให้มันเพิ่มทุกข์ขึ้นมาหรือว่าอยากจะร่ำจะรวยเป็นกรณีพิเศษอยากรวยได้สัมมาชีวะไม่เป็นไร หาเลี้ยงพอไปทางกายสร้างความเจริญในกรฐรานะไม่แต่เกี่ยรติกายขึินไปถึงกับดิ่เรียกกันว่าโลกคือโกงเขานี่ถ้าแต่ว่าถึงแม้จะหายกินไยสามาชีวะก็ตามถ้าจิตมันยังติดในทรัพย์สินถือว่าเป็นเราเป็นของเราโดยไม่คิดว่าถ้าเราตายแล้วก็จากกันม่นก็จิตก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ถ้าเราคิดถว่าตายแล้วมันต่างคนต่างไปเมื่อเวลามีชีวิตอยู่ก็หากินมันไปกว่าจะตายได้มากได้น้อยไม่เป็นไรถ้าใจเราไม่ติดท่านมันถอเแล้วจิตมันอยากจะโกรธอยากชีวิข้าเคงข่ายอยากจะเป็นศัตรูกับใครอันนี้อย่างนี้มันก็แป็าการของความทุกข์นอามณมหลง อยากจะอยู่กับสามีอยากจะอยู่กับพัญญาอยากจะอยู่กับ,ล,กกบลูกกหลานอยากจะอยู่กับทรัพย์สินไม่อยากจะจากไปตามสภาพของกฎธรรมดาอารมณ์อยากอย่างนี้มันก็เป็นความทุกข์เราก็ตัดอยากยเสียตัดให้เกิดคือความอยากนั่นก็ได้แก่การตัดด้วยอำนาจของกำลังความดี กำลังที่เราจะตัดตัวต้นเหตุที่มันจะเกิดเสก่อนต้นเหตุที่มันจะทำให้เราเกิดก็คือโลภความโลภเป็นรากเงาของความโง่โทสะความโกรธเป็นรากเงาของความโง่อีกรากหนึ่งโมหะความหลงเป็นรากเงาของความโลภของความรากเงาของความโง่อีกรากหนึ่ง <c oughs> เมื่อเราใจถอนความเกิดเราก็ต้องถอนรากของความเกิดทิ้งคือใช้กำลังใจสมาธิให้ทรงตัวพิจารณาดูว่าวัตถุธาตุทาั้งหลายมันไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เราทรงความสุขความสุขที่จะมีอยู่ได้ในปัจจุบันก็คือการเกื้อคูลซชิงกันและกัน นัถ้าจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในทรัพย์สินนี้จนเกินไปหมายความม่ามีชีวิตอยู่เราจําต้องหาเราตจำต้องใช้ถ้าตายแล้วก็แล้วไปไม่ห่วงใยในมันจิตยะคิดอย่างนี้ได้ก็ต้องอาศัยใจที่มีความดีคือมุ่งการให้ทานสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงเกื้อกูลได้ จนกว่ากำลังใจของเรามีความชุ่มชื่นพอใจในการสงเคราะห์อนุเคราะห์เมื่อมีทรัพย์สินพอจะสงเคราะห์อนุเคราะห์ได้เ็งใ,ใครมีความลำบากจะเป็นคนหรือจะเป็นสายโคตามไม่เรียกฐานะเราพร้อมให้ด้วยจิตชื่นบานจิตใจของเรานี้นั้นก็คิดไว้เสมอ ว่าการให้เป็นปัจจัยของความสุขเขามีความสุขเราก็มีความสุขไม่หวังผลในการตอบแทนจิตใจเมื่อคิดถึงการให้มารายใจก็สบายอารมณ์ชื่นบานอย่างนี้เที่ยวระตัดรากเง้าความโง่ตัวอันดับแรกไปแล้วเมื่อบริการทีสององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว สอนให้ตัดความโกรธเราก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธมันมีโทษไม่ใช่มีคนสร้างศัตรูนี่เราไม่ได้สร้างมิตรตอนนี้ไปเราจะคิดให้อภัยแก่คนที่ทำความผิดร,รู้เท่าไม่ถึงการเทษาด,ด่าเราเราก็เฉยเขานินทาเราเราก็เฉยเขาชมเราเราก็เฉย เฉยเพราะอะไรก็าครู้ตัวอยู่เสมอว่าการบ้าการนาินทาการชมมันไม่มีผลทําให้เราดีหรือเราชั่วเราจะดีหรือจะชั่วก็เพราะว่าไม่สนใจในถ้อยคำสองประการนี้เพราะถ้าเราเป็นคนดีขานติแล้ว,ว่าเราชั่วเราก็ไม่ได้ชั่วไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาเราถ้าเราชั่วเขาชมเราว่าดีเราก็ไม่ได้ดีไปตามคําเขาพูดเราก็วางเฉยในอารมณ์เสียมีความรู้สึกว่าวาจาชมคนดีติก็ดีเป็นสิ่งที่ไร้สาระและเราก็ให้อภัยกับคนที่กล่าวเพราะคนที่กล่าวนั้นเป็นคนรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้เกิดประโยชน์ ความคำชมและคําติของเขาไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาและก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราแล้วก็เฉยเฉย,ยต่ออารมณ์ให้อภัยนึกว่าโคนโง่นี่จังเขาเถอะมามาตัวหลังได้แก่ความหลงในชีวิตหลงในร่างกายหลงในทรัพย์สินตั้งหลายหลงในสิ่งที่เนื่องทีงกัน เราก็มานั่งพิจารณาว่ากายนี้ซึ่งเป็นร่างกายที่เราเอาศัยที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรามันจริงไหมมันเป็นเราเป็นของเราจริงหรือเปล่าเนื้อแท้จริงๆมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเพราะพระเจ้าเต็มว่าอย่างนั้นร่างกายนี้ท่านบอกว่าเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน เือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและในที่สุดแยกเป็นในการสามทิสองมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นร่างกายทั้งคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกบรกไม่มีความจีรังยั่งยืนร่างกายเป็นโรคนิทังเป็นรังองโรคว่าพังคุนนังต้องป่วยเน่าตายเป็นธรรมดาและมันก็แสงจะสกบรก เราทําไมจึงจะสนใจกับร่างกายนี้ที่มันกําลังจะตายมันกําลังจะพังเราจะไม่สนใจในร่างกายของเราไม่สนใจในร่างกายของคนอื่นและไม่สนใจในวัตถุธาตุใดๆจิ่งที่เราสนใจนั่นก็คือพระนิพพานคิดเราคิดอย่างนี้ถ้าอารมณ์มันจะเฟื่องแเ้าก็เลิกคิดเสีย จับภาพกาสินเป็นอารมณ์ให้จิตเป็นสุขแต่จิตเป็นสุขคือจิตมีอารมณ์เป็นสนิทด,ดีแล้วสบายใจแล้วก็พิจารณาใหม่ทำไปอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาไม่ช้ามักผลมันก็เกิดแต่อย่าลืมนะต้องมีทั้งฉันทะมีความพอใจมีวิริยะความเพียรมีจิตตะมีจิตใจจดจอ่อ อยู่ในอารมณ์ที่เราคิดทางสมาการท้งกสินวิปัสนาญาณแล้วใช้ปัญญาพิจารณาบากนกจารณาโธและผิดสลับกันไปสลักกัรมายานี้เป็นของไม่ยากแล้วก็พิจารณาใจของเราว่าเรามีความผูกพันในร่างกายของเราหรือเปล่าเรามีความผูกพันในร่างกายคนอื่นหรือเปล่าเรามีความผูกพันในในวัตถุธาตุทั้งหลายหรือเปล่า ถ้าความผูกพันไม่มีเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้นมันก็ไม่อยากนี่ถ้าใดใครคนดูดูว่าเอ๊ะนี่เราผูกพันในร่างกายหรือเปล่าถ้ามันยังห่วงจุดใดจุดหนึ่งเรื่องห่วงทรัพย์ถินห่วงคนนั้นคนนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้ยังไกลต่อความดี แต่คิดตัวว่ากายของเรานี้มันยังอยาพังน้าเราจะไปห่วงกายของใครลราจะไปห่วงวัตถุอะไรถ้ากําลังใจตัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าหมดกิเลสเป็นสมุทเทตหานเป็นพาาระอรหันเนื้อแท้จริงๆมันไม่ยากที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภายเจ้าทรงตัดมาตั้งหลายเรื่องแปดหมืม่นสี่พันมหรรมขันก็ต้องการเอาจิตตรงนี้ อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระพักะวันเวลาที่พระองค์จะทรงบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตามานไม่ห่วงใยในชีวิตในเลือดเนื้อในที่สุดก็ได้บรรลุมากผลเป็นอันว่าการที่จะเป็นพระอริยเจ้าของของทุกๆคนอยู่ในสัญญย์ข้อที่หนึ่งเท่านั้น คือมาพิจารณาเห็นว่าแต่ภาพร่างกายที่เรียกกว่าขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาร่างกายก็แล้วกันเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเท่านี้พอพยายามมองเห็นมันให้มันได้ท้าใจมันกระสับกระส่ายไม่มั่นคงเลิกคิดจิดจับกระสิน พอมีกระสินมีทรงตัวดีแล้วก็กลับมาคิดกันใหม่จงกระทั่งกำลังใจเห็นร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบอกคนอื่นก็ดีวัตถุธาตุทาั้งหลายก็ดีไม่เป็นสาระไม่เป็นแกนสารจิตใจมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์จิตหมดจากความกำหนัดยินดีในเพศตรงกันข้าม อารมณ์จะโกรธชาวบ้านชาวเมืองที่จะฆ่าใครไม่มีอารมณ์ที่จะหลงในรูประชานและรูประชัยก็ไม่มีการถือเนื้อถือตัวว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาก็ไม่มีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์จะสร้างคิดว่าการเป็นเทวดาหรือพรหมยังดีอยู่ไม่มีจิตรักนิพานเป็นอารมณ์และในที่สุดจิตของเราก็มีความมั่น มีความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกธรรมโลกไม่มีความหมายคือไม่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่รักมนุษย์โลกเทวโลกแลพรรมโลกจิตเราต้องการคือะนิพานอารมณ์ใจของเราในเวลานั้นแลว้วตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะเวลาคิดตลอดวันทั้งวันคืนทั้งคืนมีอารมณ์เป็นสุขมีจิตเบา จิตมันเบาวง่งไม่มีอะไรหนักแล้วก็ไม่มีความหนักแม้แต่นิดหนึ่งที่จะคิดว่าถ้าเราทำตนอย่างนี้ใครเขาจะเกลียดตัวใครเขาจะรัก <c oughs> อารมณ์อย่างนี้ไม่มีในจิตคิดว่าอย่างเดียวว่าสิ่งใดที่เป็นปัใจจัยให้เกิดความสุขคือตัดโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง กิจนั้นเป็นกิจที่เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวนารมณ์ที่มีความสําคัญก็คือจิตใจไม่ผูกพันไม่ยึดเหนี่ยวร่างกายเป็นสําคัญถ้าเราวางร่างกายเราเส้นได้เมื่อไรร่างกายเขางคนอื่นวัตถุธาตุทั้งหลายไม่มีความหมายอาราบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายเรื่องของสัญญชต์แล้วก็พูดมามากและก็มีพระตัวอย่างลนกชายในช่างทองเป็นสําคัญ สำหรับเรื่องกสินนี้ถ้าเราจะพูดก็เป็นนานมันก็ยืดเยื้อ,อพูดไปมันก็มาลงตรงนี้แล่ขอจะลืมว่าถ้าจิตของเราดีเข้าถึงฌานสี่เรื่องความเป็นพระอรหันต์เป็นไม่ยากถ้าจิตจะไม่สามารถจะทรงฌานทีได้แล้วก็ใช้คําการพิจารณาสลับคนไป ถ้าว่าใจของท่านหลายทรงอยู่ในที่บาดท,ทั้งสี่บระการหวังว่าทุกคนจะเป็นพระหันได้ภายในเจ็ดวันถ้าหากว่ามีกำลังจิตแก่กล้าถ,ถ้ากำลังใจอ่อนก็ไปหันได้ภายในเจ็ดเดือนถ้ายังกำลังอ่อนเต็มทีแต่ทรงที่บาทเสียได้ครบก็ไปหันได้ภายในเจ็ดปี เป็นในความดีส่วนนี้เป็นของไม่ยากอรบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเวลาหมดแล้วตอนนี้ไปขอท่านนังหลตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยา,ายัยยิ่งกว่าเห็นเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี